ตัวนี้ไม่ไม่ต้องใช้นะครับ ใครที่เคยใช้พุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพุกเหล็กหรือว่าพุกอะไรนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้พุกนะครับ ผมใช้เหล็กข้ออ้อยตัดเพื่อที่จะ ใช้ อีพ็อกซี่นะครับ ใช้ อีพ็อกซี่ เสียบเข้าไปแล้วเราจะเชื่อมนะครับ ตัวนี้เราเจาะเข้าไปเท่าไหร่ก็ใช้ดอกสว่านนะครับ มาวัด วัด ว่า ดอกเจาะเท่าไหร่นะครับ เราก็มาตัดเหล็กตามที่ที่ดอกสว่านที่เราเจาะเข้าไปนะครับ เหล็กข้ออ้อยก็จะใช้เหล็กน่าจะเป็นเหล็กสิบสองนะครับสิบสองหรือเหล็กสิบมิลนี่แหละนะครับ มีข้ออ้อยอยู่สองตัวผมจำไม่ได้ไม่ได้วัดนะครับ แต่ว่าดอกดอกที่เจาะใช้ดอกสิบสองมิลนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราต้องมาเคลียร์ตรงฝุ่นออกให้หมดนะครับ เพราะว่าการใช้ อีพ็อกซี่นะครับ อีพ็อกซี่ในการยึดจับนะครับ ถ้ามันมีฝุ่นนะครับ มันจะทำให้การยึดของ อีพ็อกซี่กับคอนกรีตมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เราต้อง เป่าฝุ่นออกให้หมดนะครับให้ให้ได้เยอะที่สุดนั่นแหละ ไม่ใช่ให้หมดหรอกนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเราต้องเอาออกให้หมดนะครับ เอาให้ให้ทุกรูนะครับ พอออกใกล้จะหมดนะครับ มันจะมีฝุ่น คือถ้าถ้าให้ดีเราต้องมีท่อนะครับ อันนี้คือลมมันจะไม่ค่อยเข้านะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ อีพ็อกซี่ อีพ็อกซี่ มันจะเป็น อีพ็อกซี่ ชนิดแบบ เอ บี นะครับ มี part A part B นะครับ เราต้องผสมกันนะครับ ใช้ A ในอัตราส่วนเท่าไหร่ B อัตราส่วนเท่าไหร่ก็ต้องดูนะครับที่กระป๋องนะครับ เพราะว่าการใช้งาน อีพ็อกซี่ นะครับ ในการใช้เหล็กแบบนี้มันจะสะดวกนะครับ เพราะว่ามันแข็งแรงด้วยนะครับ ลองไปดูผลทดสอบของ อีพ็อกซี่ ในการใช้งานนะครับ เขาจะทดสอบกับแรงดึงนะครับ จนแบบ เรามั่นใจนะครับว่ามันแข็งแรงกว่าพุกแน่นอนนะครับ ในการใช้เหล็ก เสียบกับเสาแล้วก็ใช้ อีพ็อกซี่ แบบนี้นะครับเราใช้สองส่วนนะครับ เอ บี part เอ บี นะครับ แล้วก็คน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 ให้เข้ากันนะครับ อัตราส่วนก็ตามที่ผู้ผลิตกำหนดนะครับ แล้วก็ เอาเข้าไปในรูนะครับ เสียบเข้าไปในรู แล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าพวก ด้านขอบเวลาเราเชื่อมมันจะมีปัญหานะครับ เข้าไปทุกรูเลยนะครับ แล้วก็ระยะนะครับ ระยะเราก็เอาให้เหลือแค่ หนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว ถ้าเป็นไปได้ก็เอาให้มันพอดีกับขอบเหล็กที่เราจะมาวางนะครับ เหล็กที่เราจะมาวางมันจะเป็นเหล็กกล่อง เหล็กกล่องขนาด อ่า สองคูณหนึ่งนิ้วนะครับ เราจะวางวางเทิร์นเลยนะครับ เราจะวางให้มัน รับน้ำหนักนะครับ ไม่ได้เจาะนะครับ ให้รับน้ำหนักแล้วเราก็เชื่อมเชื่อมปิดไว้เฉยๆนะครับ ไม่ให้มันกันกันมันถอนออกมาเฉยๆนะครับ การที่เราผสมนะครับ อีพ็อกซี่ มันจะเซตตัวอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ทางที่ดีก็ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงจะใช้งานได้นะครับ แต่นี้ผมก็ ทำเสร็จแล้วผมก็เอาเหล็กวางแล้วก็ทำงานต่อได้เลยนะครับ ทำเสร็จทิ้งไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็ระหว่างที่ ที่รอ อีพ็อกซี่ เซตตัวนะครับ ผมก็ ทำการไปต่อเหล็กนะครับ ต่อเหล็กที่เป็นเหล็กกล่องก็คือเอา ต่อหัวชนหัวนะครับ แล้วก็เชื่อมรอระหว่างที่รอนะครับ งานมันก็ไม่ได้เสียเลยนะครับ เวลาไม่ได้เสียคือทำได้ต่อเนื่องเลยนะครับ ในการทำงานแบบนี้นะครับ สามารถใช้กับเหล็กตัวใหญ่ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่ว่าทางที่ดีต้องใช้กับเหล็กข้ออ้อยนะครับ เพราะว่ามันข้อเหล็กข้ออ้อยมันจะมีตรง เป็นตะเข็บตะเข็บนะครับ ช่วยให้ สร้างแรงเสียดทานให้มันเยอะนะครับ ก็ โอเคนะครับ แล้วก็แต่งผิวให้มันเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ใช้งานนะครับ เราไปต่อ อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับงานเชื่อมเหล็กเพราะว่าคลิปจะยาวเกินไปนะครับสวัสดีครับ